เล่มที่ 10 คำถามที่ 1 ค้นในที่ระโหฐานโดยไม่มีหมายค้น แต่การค้นกระทำขึ้นโดยอาศัยอำนาจความยินยอมของเจ้าของบ้าน การค้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ และพยานหลักฐานที่ได้มาจากการค้นนำมารับฟังได้หรือไม่ ธงคำตอบ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3578/2563 วินิจฉัยว่า แม้การค้นบ้านที่เกิดเหตุ เป็นการค้นโดยไม่มีหมายค้น และร้อยตำรวจโทถอถุง ซึ่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าพนักงานรักษาความสงบเรียบร้อย และเจ้าพนักงานป้องกันและปราบปรามตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ไม่ได้ไปปรากฏตัวที่บ้านที่เกิดเหตุเพื่อแจ้งชื่อหรือตำแหน่งแก่เจ้าของบ้านก็ตาม แต่ก่อนที่จะดำเนินการค้นร้อยตำรวจเอกสอสลาได้ขอความยินยอมจากเจ้าของบ้าน รวมทั้งจำเลยและผู้อยู่อาศัยในบ้านก่อน แล้วจำเลยเป็นผู้นำการค้นด้วยตนเอง แสดงว่าการค้นดังกล่าวกระทำขึ้นโดยอาศัยอำนาจความยินยอมของเจ้าของบ้าน รวมทั้งจำเลยและผู้อยู่อาศัยในบ้านที่เกิดเหตุด้วย เมื่อไม่ปรากฏว่าเจ้าพนักงานตำรวจได้ขู่เข็ญหรือหลอกลวงให้พอพานจำเลยและผู้อยู่ในบ้านให้ความยินยอมในการค้นแต่ประการใด แม้การค้นดังกล่าวจะกระทำลงโดยไม่มีหมายค้นที่ออกโดยศาล ก็หาได้เป็นเหตุให้การค้นมิชอบด้วยกฎหมาย และฝ่าฝืนต่อรัฐธรรมนูญแต่อย่างใดไม่ นอกจากนี้ยังปรากฏว่าจำเลยได้ลงลายมือชื่อไว้ในบันทึกการตรวจค้น โดยในบันทึกการตรวจค้นดังกล่าวได้ระบุข้อความว่า เนื่องจากมีพยานหลักฐานตามสมควรว่าทรัพย์สินที่มีไว้เป็นความผิด หรือได้มาโดยการกระทำความผิด หรือได้ใช้หรือมีไว้เพื่อจะใช้ในการกระทำความผิด หรืออาจใช้เป็นพยานหลักฐานพิสูจน์การกระทำความผิด ได้ซ่อนอยู่หรืออยู่ในนั้น และมีเหตุอันควรเชื่อว่าหากเนิ่นช้ากว่าจะเอาหมายค้นมาได้ ทรัพย์นั้นจะถูกโยกย้ายหรือทำลายเสียก่อน อันเป็นข้อยกเว้นที่ให้ค้นได้โดยไม่ต้องมีหมายค้นอีกกรณีหนึ่ง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 92 อนุมาตรา 4 ด้วย ดังนี้เครื่องกระสุนปืนของกลางที่เจ้าพนักงานตำรวจยึดได้ จึงเป็นการรวบรวมพยานหลักฐานที่ชอบและใช้ยันจำเลยเพื่อรับฟังลงโทษจำเลยได้ คำถามที่ 2 คดีที่โจทก์ฟ้องจำเลยหลายคน จำเลยคนหนึ่งอ้างตนเองเป็นพยาน ศาลจะนำคำเบิกความของจำเลยคนหนึ่งมาใช้ยันจำเลยอื่น หรือรับฟังประกอบพยานหลักฐานอื่นของโจทก์ลงโทษจำเลยอื่นในคดีเดียวกันได้หรือไม่ ธงคำตอบ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 5134/2560 วินิจฉัยว่า แม้คำเบิกความของพยานโจทก์ทั้งสาม และบันทึกการตรวจยึดจับกุมตลอดจนบันทึกคำให้การ จะเป็นพยานบอกเล่าและพยานซัดทอดก็ตาม แต่จำเลยที่ 1ให้ถ้อยคำในทันทีที่ถูกจับกุม และให้การในชั้นสอบสวนต่อพนักงานสอบสวนในเวลาต่อมาของวันเกิดเหตุ จำเลยที่ 1จึงไม่มีเวลาและโอกาสที่คิดกลั่นแกล้งปรักปรำผู้ใด และยังให้รายละเอียดถึงที่มาของไม้ชิงชันแปรรูปของกลาง โดยไม่ได้มุ่งผลเพื่อให้ตนเองพ้นผิด เมื่อพิจารณาตามสภาพลักษณะแหล่งที่มาและข้อเท็จจริงแวดล้อมของพยานหลักฐานดังกล่าวแล้ว น่าเชื่อว่าจะพิสูจน์ความจริงได้ จึงไม่ต้องห้ามที่จะรับฟัง จำเลยที่ 1 อ้างตนเองเบิกความเป็นพยานยืนยันว่าจำเลยที่ 2 เป็นผู้ว่าจ้างให้จำเลยที่ 1 ขนไม้ชิงชันแปรรูปของกลาง หลังจากถูกจับกุมจำเลยที่ 1 ติดต่อไปยังจำเลยที่ 2 จำเลยที่ 2 แจ้งว่าจะติดต่อเจ้าพนักงานป่าไม้ให้ปล่อย เมื่อได้รับอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวในระหว่างสอบสวน จำเลยที่ 2 ได้มาพบจำเลยที่ 1 ที่บ้านและมอบเงินให้ 5,000 บาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการที่ถูกดำเนินคดีและรับจะดูแลด้านคดีทุกอย่าง คำเบิกความของจำเลยที่ 1 ดังกล่าวเป็นประจักษ์พยาน ที่แสดงให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างจำเลยที่ 2 กับจำเลยที่ 1 นอกจากนี้คำเบิกความดังกล่าวยังล้วนปรักปรำหรือก่อให้เกิดความเสียหายแก่จำเลยที่ 2 แต่จำเลยที่ 2 หาได้ใช้สิทธิตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 233 วรรค 1 เพื่อซักค้านจำเลยที่ 1 ให้ปรากฏข้อเท็จจริงที่ทำให้มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าไม่เป็นความจริงตามที่จำเลยที่ 1 เบิกความ จึงเป็นข้อพิรุธของจำเลยที่ 2 ประกอบกับคำเบิกความของจำเลยที่ 1 เป็นการอ้างตนเองเป็นพยาน หาใช่เป็นกรณีโจทก์อ้างจำเลยเป็นพยาน อันเป็นกรณีที่ต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 232 ไม่ ศาลจึงนำคำเบิกความของจำเลยที่ 1 มารับฟังประกอบพยานหลักฐานของโจทก์ลงโทษจำเลยที่ 2 ได้ คำถามที่ 3 คดีก่อนจำเลยเป็นโจทก์ฟ้องโจทก์กับพวกเป็นจำเลย มีประเด็นว่า สัญญาขายฝากที่ดินพิพาทเป็นนิติกรรมอำพรางการกู้ยืมเงินหรือไม่ ศาลชั้นต้นวินิจฉัยว่ามิใช่นิติกรรมอำพราง ระหว่างอุทธรณ์โจทก์ซึ่งได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินดังกล่าวมาฟ้องขับไล่จำเลยและเรียกค่าเสียหาย ดังนี้เป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำหรือไม่ ธงคำตอบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1191/253 วินิจฉัยว่า คดีก่อนจำเลยทั้งสองเป็นโจทก์ฟ้องโจทก์และสอเสือเป็นจำเลย มีประเด็นแห่งคดีว่าสัญญาขายฝากที่ดินพิพาทเป็นนิติกรรมอำพรางการกู้ยืมเงิน ระหว่างจำเลยทั้งสองกับสอเสือหรือไม่ ซึ่งศาลชั้นต้นวินิจฉัยว่าสัญญาขายฝากที่ดินพิพาทมิใช่นิติกรรมอำพรางการกู้ยืมเงิน ระหว่างจำเลยทั้งสองกับสอเสือ ที่ดินพิพาทตกเป็นของสอเสือตั้งแต่วันรับซื้อฝาก เมื่อจำเลยทั้งสองไม่ไถ่ถอนที่ดินพิพาทคืนภายในกำหนด สอเสือมีสิทธิ์ขายที่ดินพิพาทให้แก่โจทก์ซึ่งเป็นจำเลยที่สองในคดีก่อนได้ อันเป็นการวินิจฉัยในเรื่องความสมบูรณ์ของนิติกรรมการขายฝาก ที่จำเลยทั้งสองในคดีนี้ทำกับสอเสือ ในระหว่างการพิจารณาของศาลอุทธรณ์ภาค 5 โจทก์ได้ฟ้องจำเลยทั้งสอง คดีนี้โจทก์ซึ่งได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทมาตามสัญญาซื้อขายที่โจทก์ทำกับสอเสือ ฟ้องขอให้ขับไล่จำเลยทั้งสองและเรียกค่าเสียหาย อันเป็นการใช้สิทธิ์ในฐานะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาท โดยมีประเด็นแห่งคดีว่าจำเลยทั้งสองอยู่ในที่ดินพิพาทโดยละเมิดหรือไม่เพียงใด ซึ่งเป็นคนละประเด็นกับคดีก่อน ดังนี้มิใช่เป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาในศาลนั้นอีก ในประเด็นแห่งคดีที่ได้วินิจฉัยชี้ขาดแล้ว จึงไม่เป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 144 คำถามที่ 4 ศาลวินิจฉัยความผิดของจำเลย โดยรับฟังพยานหลักฐานโจทก์ในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง ตามที่คู่ความแถลงร่วมกัน ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาหรือไม่ ธงคำตอบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4173/2563 วินิจฉัยว่า ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 237 วรรค 2 เป็นกฎหมายที่ใช้บังคับในขณะศาลชั้นต้นสืบพยานโจทก์และจำเลย บัญญัติว่า ในกรณีที่คู่ความตกลงกันศาลอาจอนุญาตให้ถือเอาบันทึกคำเบิกความพยานในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง เป็นคำเบิกความพยานในชั้นพิจารณา โดยพยานไม่ต้องเบิกความใหม่ หรือให้พยานเบิกความตอบคำถามค้านของจำเลยไปทันทีได้ เว้นแต่ในข้อหาความผิดที่กฎหมายกำหนดอัตราโทษอย่างต่ำ จำคุกตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไปหรือสถานที่หนักกว่านั้น ซึ่งความผิดที่โจทก์ทั้งสองฟ้องจำเลยที่ 2 และที่ 3 มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี ไม่เข้าข้อยกเว้นตอนท้ายของบทบัญญัติดังกล่าว คดีนี้โจทก์ทั้งสองสืบพยานในชั้นไต่สวนมูลฟ้องของศาลชั้นต้น มีคำสั่งว่าคดีมีมูล ในชั้นพิจารณาศาลชั้นต้นจดรายงานกระบวนพิจารณาว่า คู่ความแถลงร่วมกันว่าสำหรับพยานโจทก์ปากทอธงและบอใบไม้ และโจทก์ที่สองได้เบิกความไว้ในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง ขออนุญาตศาลให้ถือเอาบันทึกคำเบิกความพยานในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง เป็นคำเบิกความพยานในชั้นพิจารณาศาลอนุญาต ดังนี้ ศาลอุทธรณ์ย่อมมีอำนาจนำบันทึกคำเบิกความในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง มาเป็นคำเบิกความในชั้นพิจารณาได้ ตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 237 วรรค 2 การที่ศาลอุทธรณ์วินิจฉัยความผิดของจำเลยที่ 2 และที่ 3 โดยรับฟังพยานหลักฐานโจทก์ทั้งสองในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง จึงชอบแล้ว คำถามที่ 5 การค้นในที่รโหฐาน โดยมีเหตุอันควรเชื่อว่า ทรัพย์สินอาจถูกยักย้าย ซุกซ่อน ทำลาย หรือเปลี่ยนสภาพไปจากเดิม ทั้งเจ้าของยินยอมให้ตรวจค้น และเป็นผู้นำเจ้าพนักงานตำรวจตรวจค้นด้วยตนเอง ต้องมีหมายค้นหรือไม่ ธงคำตอบ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1474/2563 วินิจฉัยว่า จำเลยซึ่งดำรงตำแหน่งปลัดอำเภอ เรียกเอาเงินจากฉอฉิ่ง เพื่อไม่ดำเนินคดีแก่ฉอฉิ่ง จำเลยย่อมตกอยู่ในฐานะบุคคลผู้กระทำความผิดหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่ากระทำความผิด ตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 13/2559 ข้อ 2 วรรค 2 ด้วยมีพฤติการข่มขืนใจให้ผู้อื่นจำยอมมอบเงิน โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อเสรีภาพของฉอฉิ่ง อันเป็นผลให้ร้อยตรีสอเสือในฐานะเจ้าพนักงานปกครองป้องกันและปราบปรามดำเนินการแก่จำเลยตามอำนาจหน้าที่ ภายใต้คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติดังกล่าว ซึ่งเป็นกฎหมายพิเศษที่ตราขึ้นในภาวะบ้านเมืองไม่ปกติได้ ทั้งการตรวจค้นเป็นการปฏิบัติหน้าที่ต่อเนื่องทันทีภายหลังมอบจำเลยให้แก่เจ้าพนักงานสอบสวน เชื่อมโยงให้เห็นว่าเป็นการกระทำโดยมีเหตุอันควรเชื่อ ว่าทรัพย์สินภายในสถานที่ทำงานและในบ้านจำเลยอาจถูกยักย้าย ซุกซ่อน ทำลายหรือเปลี่ยนสภาพไปจากเดิมได้ ร้อยตรีสอเสือจึงมีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมายในการเข้าไปเพื่อตรวจค้นสถานที่ทำงาน และภายในบ้านจำเลย แม้จะเป็นเวลากลางคืนหลังพระอาทิตย์ตกดิน โดยไม่ต้องมีหมายค้น ทั้งจำเลยยังยินยอมให้ตรวจค้นแต่โดยดี โดยเป็นผู้นำให้เจ้าพนักงานทำการตรวจค้นด้วยตนเอง การค้นของร้อยตรีสอเสือกับพวกจึงชอบด้วยกฎหมาย อาวุธปืน ซองกระสุนปืน และกระสุนปืนของกลางที่พบ ย่อมใช้เป็นพยานหลักฐานรับฟังลงโทษจำเลยได้